ค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาอยู่กับละออชีวิตบ้าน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 คือเก่าคือเดิมนะตา
กวนมะม่วงแล้วก็สิตาเด้อ
วันนี้มาตากมะม่วง
ตากมะม่วงไม่มีแดดเลยพี่น้องเอ้ยจักสีแห้งเฮ้ยบ่ กวนเมื่อวานนี้ก็สามหม้อ
ยายวิ่งเสือแมทนะเพราะยายเป็น ยายเสือแมท ไว้ยายป้องกันไว้ยายก็เลยเสือแมท ยาย
ตากสักแผ่น ตากแผ่นใหญ่ๆ
เบิ่งแผ่นบักหนังเลยไอ้ กับไอ้นั่น
ตากว่ามีแดด ตากซื่อ
ลูกตาก็มันแห้งอย่างที่ได้กิน
ตากไม่มีแดดพี่น้อง
มันแซ่บแท้ๆนี่ยาพ่อแม่พี่น้องอียายเฮ็ดนะ
อันนี้ก็สิ เอาโต๊ะกันมากอกอันนี้มัน
ว่าพี่น้อง
กอกน้ำยา
ว่ามึง กอกน้ำยาล้างจานด้วยจ้าเพราะว่ายายเฮ็ดแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยายเฮ็ดแล้ว
เริ่มได้เอ็ดอย่างน้ำมะม่วง
ยายนะไม่เคยไปซื้อน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างถ้วยจ้าเธอยายมีแต่เฮ็ดเอาเอง
มันหลายมื้อแล้วมีได้กอกเนี่ยแต่น้ำกรดมะม่วง
พ่อแม่พี่น้องเห็นว่าที่ยายกอกเฮ็ดเอาเอง
โอ้ ย
เมื่อวิธีการกรอกง่ายๆเลย
กวนไว้ตั้งแต่วันนั้นแหละ ก็จะมากอก
หาโคตรมาเด้อโคตรเปล่าๆที่เดินอ่ะที่เย็น ที่เย็น
โคตรเกิดซุ่มเฮาไซนั่นแหละเนาะ
ดอกกอก จะข้ามให้แต่มันเหี่ย ต้องหาแนวกอกแบบนี้ นี่
ไม่ถึงเลยว่า
บักหลายเลย
เปลี่ยนข้าง ให้มาต่ำเด้อ ต่ำในที่ ว่ามัน ใช้ได้หลายเดือนได้พี่น้อง ใบแรกนี่ไม่แรก
ยายก็เป็นชีวิตบ้านๆเฮ็ดแนวกินเอาเฮ็ดแนวกินอยู่บ้าน
ที่บ้านๆหรอวะเนาะ
ๆยายก็เฮ็ดแนวกินอยู่โคเฮ้ยมีได้เอาไปห้างนอกจักเธอเลยมีแต่เฮ็ดแนวกินอยู่โคแล้วก็อยู่ในห้อง
กวนมะม่วงเมื่อวานสามหม้อว่ามีแดดตาพี่น้องเอ้ยสิเอ็ดนะเลย
มาแบบ
มืดคืออยู่
ฝนเมื่อ
ตกเบิดมือเมื่อวานนี่
วาน พ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี่บ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกบ่
เบิดมือเมื่อวานลิ้นแซ่ๆกันเลยกวนมะม่วงเอาห่มมากางเอา
มาแบบ
กางห่มกวนมะม่วงเมื่อวาน
ว่ามันเป็นฟองเลยเบิ่งนี่ เฮ็ดง่ายๆเลยได้น้ำยานะ ยาย
ง่ายแล้วค่ะมันแล้วแล้วเนาะ กอกอย่างเดียวมันก็ง่ายตัว
ยายนะไม่เคยไปซื้อจ้าเธอเลยได้พ่อแม่พี่น้อง
ซื้อไอ้หยังเรามีมะนาวมะกรูดอยู่
มัน ต้องหามะกรูดได้พ่อแม่พี่น้อง
มะกรูดมะนาวมีอึดก็เอามามักไว้ ประหยัดตัวเนาะ เศรษฐกิจย่ำแย่นะนี่สิมา ซื้อทางยา ล้างจานทางคอมล้างถ้วย สาวแรงผล หลายคนกิน ไปซื้อเนี่ยถุงหนึ่งก็ไม่ได้พอ3 มื้อ เอา5 นาทีได้ เอาตามมะม่วงแล้วกดมาพี่เลยวะ
ฮะ
ให้ไล่มาเลย ของหั่นน่ะไหม
นั่นแหละ
ตามมะม่วงแล้วน่ะแล้วก็เอาอันนี้มาเลย
ปิดฝา
ฟองหลายพี่น้อง ปิดก่อนยัน แต่กล้องเอ็ดล้ม
ยังหาตะกล้องอันเอาเตะไปกิน
มันมีนิ่ง แต่กล้องมันมีสมาธิพี่น้องมีนิ่งจักเม็ด
โอ้ย
นี่เว้ยละ เอาขูดคนละ
<laughs>
ฝาคนละอัน
พ่อแม่พี่น้องมันมื้อเช้านี่พ่อแม่พี่น้องได้กินข้าวกับเหอ
เช้านั่นแหละมื้อนี้ กับ9 โมงหนึ่ง8 โมง9 โมง
แต่ว่ายายกินก่อนหมู่เลยเด้พ่อแม่พี่น้อง
กินเนื้อแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แต่เมื่อคืนนี้ อุ่นกินั่
น นมันบูดแล้วบ่
มันคือบูดได้เผื่อเดี๋ยวนี้ ก็ได้ไปกินของบูดเนาะ
ก็จันน่ะ
ถ่ายโคตรนำนี่ตั้งซึมตั้งแล้วนี่
นี่ เบิ่งเด้อเนี่ย
ถ่ายแล้วก็สิเก็บไว้
มีฟองบักหลายเลย
ได้ใส่อีกด่วนพี่น้อง
ก็สันน่ะราขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดจะดิ่งกด subscribe ให้นำผมเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาดีๆก็ได้ดอก ติดตามตอนต่อไปใช่ไหม
จุ๊บจุ๊บ
คลิปต่อไป